สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KINGCJ Channel ครับผม ยังอยู่กับเกม One Piece The Warrior สี่ เป็น part ที่ ยี่สิบห้า กันแล้วนะครับผม กับภาคเกาะโฮเค้กในตอนที่ ห้า ครับผม ทำลายงานเลี้ยงน้ำชาแห่งนรก จินเบย์ที่ช่วยหมวกฟางออกมาได้อย่างปลอดภัยได้เสนอแผนการยิ่งใหญ่บางอย่าง ขนาดทำให้พิธีแต่งงานระหว่างซันจิกับพุดดิ้งต้องสั่นคลอนเลยทีเดียว
ああ、うまかった。
เอ้ยอะไรชะมัด
干からびるとこだった。
กำลังหมดแรงพอดีเลย
食ったら帰れ。
กินแล้วก็กลับไปซะ
何言ってんだ。
พูดอะไรนะ่ะ
一緒に帰ろう。
กลับไปด้วยกันเซ
一つ、
ข้อแรก
はるばる迎えに来た己の船の船長、
ฉันดูถูกกัปตันเรือของตัวเองที่เดินทางไกลมารับ
俺は侮辱し、
และยังทุ่มสุดกำลังทำร้ายนายที่ไม่ได้ขัดขืน
無抵抗のお前を力の限り傷つけた。だから俺は今更お前の船には戻れない。
เพราะฉะนั้น ฉันกลับไปที่เรือของนายไม่ได้หรอก
二つ、
ข้อสอง
大恩あるクソじじい、
ตาแกผู้มีบุญคุณและบ้านเกิดที่ฉันเติบโตมา
および俺が育った故郷、海上レストランバラティエを人質に取られた。
บาลาติเอภัตตาคารลอยทะเลถูกใช้เป็นตัวประกัน
だから俺は
เพราะฉะนั้น
結婚式から逃げるわけにはいかない。
ฉันไม่สามารถหนีจากพิธีแต่งงานได้
三つ、
ข้อสาม
血のつながった悪の家族が
ครอบครัวชั่วๆที่ผูกพันกันทางสายเลือดติดกับบิ๊กมัม
ビッグマムにはめられた。
อีกไม่กี่ชั่วโมงให้หลัง
数時間後、全員が殺される。
ทุกคนจะถูกฆ่า
何の恩もない、
ถึงจะเป็นพวกกากเดนที่มีแต่ความแค้นไร้บุญคุณใดๆต่อกัน
恨みしかねえクズどもだが、俺はあいつらを見捨てて逃げることができない。
แต่ฉันก็ทิ้งคนพวกนั้นแล้วหนีไปไม่ได้
以上、
แค่นี้แหละ
三つの理由で、
ด้วยเหตุผลสามข้อนี้
俺はお前らと
ฉันเลยกลับไป กับพวกนายไม่ได้ไงล่ะ
一緒には帰れない。
แหมก็เป็นเหตุผลที่น่าหนักใจของซันจินะครับ
理解したら
ถ้าเข้าใจแล้วก็
消えてくれ。
ไปซะเถอะ แหมพูดไม่ได้เลยครับซันทางลูฟี่ โอ้ โดนไปเต็มๆครับ หลังจากที่ไม่สู้นะ
本心を言えよ。
พูดออกมาสิ ความรู้สึกที่แท้จริงของนายนะ
ルフィ、
ลูฟี่
俺は
ฉัน
サニー号に
อยากกลับไป ซันนี่จะตายอยู่แล้ว
帰りたい。だがどうしても逃げ出す勇気がねえ。
แต่ว่าฉันไม่มีความกล้าที่จะหนีไป
式が始まったら俺一人じゃ止められねえのに。
ถ้าพิธีเริ่มต้นแล้วฉันคนเดียวก็ไม่สามารถหยุดมันได้
家族だとも思わねえあのクズどもを
แต่ฉันก็ดันอยากจะช่วยไอ้พวกเฮงซวย
俺は助けたいと考えている。
ที่ไม่อยากนับญาติด้วย
うん。
อืม อะ
だって
ก็นายเป็นแบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
それがお前だろ。俺たちがいる。
นายยังมีพวกเราอยู่
式をぶっ壊そう。
มาทำลายพิธีกันเถอะ ซึ้งจนน้ำตาไหลครับ ลุยกันเลย
サンジの本心を聞き出し、
ลูฟี่เค้นถามความในใจของซันจิและติดต่อทุกคน
一味と連絡を取ったルフィは、ジンベエの取りなしで
เขาจะไปพบเบส
ビッグマム傘下の
ผู้อยู่ใต้อานัตของบิ๊กมัมโดยมีจินเบเป็นตัวกลาง
ベッジと会見する。ベッジは
เบสเป็นลูกน้องของบิ๊กมัม
ビッグマムの部下でありながら、
และก็กำลังดำเนินแผนการหนึ่งโดยใช้ประโยชน์จากงานเลี้ยงน้ำชา
お茶会を利用してある謀略を進めていたのである。
さて、決めようか。
เอาล่ะ มาตัดสินกันเถอะ
まず
เริ่มจาก
手を組むかどうかから。
จะร่วมมือ หรือไม่
ベッジはその警戒心と防衛力の高さを買われ、
ความหวาดระแวงและพลังการป้องกันที่สูงสุดของเบสเป็นที่ยอมรับ
今回の茶会で護衛の全権を任されておる。
จึงได้มอบหมายให้มีอำนาจเต็มที่ในการรักษาความปลอดภัย ของงานเลี้ยงน้ำชาครั้งนี้
その立場を利用し、
เบสคิดจะใช้ตำแหน่งนั้นให้เป็นประโยชน์
ベッジはビッグマムの首を取る気
ในการเอาชีวิตบิ๊กมัม
じゃ。
うちとしちゃおめえらはただの邪魔者。
สำหรับพวกเราแล้วพวกนายก็เป็นแค่ตัวเกะกะ
ここで全員消すってのが一番世話ねえが。
ฆ่าให้หมดทุกคนซะที่นี่จะมีปัญหาน้อยที่สุด
俺が死んだらビッグマム暗殺のチャンスは
ถ้าฉันตาย โอกาสที่จะลอบสังหารบิ๊กมัมก็จะเป็นศูนย์
ゼロだ。
ああ、
เออ
残念ながらその通り。
น่าเสียดายแต่ก็ตามนั้นแหละ
どうじゃルフィ。
ว่าไงลูฟี่ จากสัญชาตญาณแล้ว
直感ではこいつらと組めそう。
นายจะเข้าร่วมกับคนพวกนี้ไหม
どう？
คิดว่ายังไงล่ะ
殺し合いなら後でもできる。
ถ้าจะฆ่ากันแล้วก็เอาไว้ทำทีหลังก็ได้ แต่ถ้าร่วมมือกันตอนนี้
今手を結べば
พวกนายทุกคนก็จะมีข้อได้เปรียบ
お前たち全員に利がある。
作戦は？
แผนการล่ะ
誓いのキスでプリンはサンジを撃つ。その銃声が作戦開始の合図だ。麦わら、
พุดดิ้งจะยิงซันจิตอนจูบสาบาน เสียงปืนนั่นเป็นสัญญาเริ่มแผน หมวกฟาง
おめえはママの席の正面に置かれたマザーカルメルの写真を叩き割る。
นายต้องทำลายรูปถ่ายของมาเธอร์คาเมล ที่ตั้งไว้ตรงหน้าที่นั่งของมาม่า
理由はわからん。
ไม่รู้เหตุผลหรอกนะ
それでビッグマムは発作を起こして
แต่ได้ยินว่าพอทำแบบนั้น บิ๊กมัมจะชะงัก
奇声を上げながら
และจะส่งเสียงกรีดร้องพร้อมปลดปล่อยฮาคิราชันออกมา
覇王色の覇気を発動するらしい。
ちょっと待ってよ。
เดี๋ยวก่อนสิ
それじゃルフィがおとりになるみたいじゃない。
ถ้างั้นก็เหมือนลูฟี่กลายเป็นนกต่อเลยนี่นะ
いいよ。写真を割るのは俺がやる。
ไม่เป็นไร ฉันจะทำลายรูปเอง
今面白い登場の仕方考えたんだよな。
ตอนนี้กำลังคิดว่าพิธีเปิดตัวยังไงให้น่าสนใจอยู่ <laughs> เอ๋
ひっひっひ。
อะไรครับ น่าสนุกจังเลย
会場がたじろいでる間に
ระหว่างที่สถานที่จัดงานกำลังวุ่นวาย พวกเราจะลอบสังหารมาม่า
俺たちはママを暗殺する。おめえらはその援護だ。
แล้วพวกนายจะคอยสนับสนุน ถ้ามีเรื่องอื่นที่อยากจะทำ
他にやりたいことがあるなら止めやしねえ。用が済んだらさっさと逃げろ。互いの船に行き着いたら
ก็จะไม่ห้าม เสร็จธุระแล้วก็รีบหนีซะ ต่างฝ่ายต่างไปถึงเรือเมื่อไร
この共闘もそこまでだ。
การร่วมมือก็จบแค่ตรงนั้น
武運を祈る。
ขอให้โชคดีมีชัยในสงคราม
よし。
เยี่ยม โอ้โห ภาคยาวๆเลยภาคนี้ จังหวะรั่นไกลนะผม เป็นจังหวะที่ลงมือนะฮะ ชาลอตคาตาคุริ แหม บิ๊กมัมดูจะมีความสุขเป็นพิเศษครับสำหรับวันนี้
さあ、
เอาละ
ベールを上げて誓いのキス。
เตรียมลั่นระฆังจูบสาบาน ตอนรับจุดจบของนายได้เลย
お前が終わる瞬間だ。
เอ๊ะ
どうしたプリン。
เป็นอะไรพุดดิ้ง
なぜお前が倒れるんだ。
ทำไมเธอถึงล้มลงไป
見たな未来を、
มองเห็นแล้วใช่ไหมล่ะ
カタクリ。
อนาคตน่ะ คาตาคุริ
よく見ろ、
ดูให้ดีซันจิ
サンジ。この忌まわしき
ดูตาที่สามนะ
第三の目。
อันน่าขยะแขยงนี้ โอ้
なんて
ทำไมช่าง
美しい瞳だ。
เป็นดวงตาที่สวยงามอย่างนี้ เอ้ย ผิดแผนไปหมดเลยเนี่ย เอ๋
う、う、ごめん。
ขอโทษครับ
近くで見たらつい
พอดูใกล้ๆแล้วผมเผลอ
見とれて。
ตะลึงไป เอ้า อ๋อไอ้คนนั้นเห็นอนาคตได้เหรอ เจ้านี่เป็นปีศาจสามตา น่าขยะแขยง สัตว์ประหลาด
我が子ながら気味が悪いね。
ถึงจะเป็นลูกของฉันแต่ก็น่าขนลุกนะพุดดิ้ง
この目を
ไม่เคยมีใคร
美しいなんて言ったやつ
หน้าไหนมาพูดว่าดวงตาคู่นี้สวยมาก่อนเลย
どうしたプリン、早く撃て。
มัวทำอะไรอยู่พุดดิ้งรีบๆยิงสักทีสิ
プリンちゃん。
พุดดิ้ง อย่ามาล้อเล่นนะ อย่ามาล้อเล่นนะ ฉันน่ะจะต้องฆ่านายตั้งหากเล่า เอาแล้ว ตีไปแล้วฮะ โอ้โห หลบทัน
避けたか。
หลบได้งั้นเหรอ ผมว่านี่น่าจะน่าจะเป็นสัญญาณแล้วนะฮะ
一体どういうことだい、カタクリ。
มันหมายความว่าอย่างไงคาตาคุริ
プリンに何が。
เกิดอะไรขึ้นกับพุดดิ้ง คือลืมเสียงเสียงภาค part ที่แล้วไปหมดแล้วอะเฮ้ย ลูฟี่มาแล้วครับ เอ๋บิ๊กมัม
あの野郎、よく
มาลุยกันเลย ลูฟี่นี่แหละ มันคือที่สุดแล้วของการเล่นนะครับ บอกเลยเลยนะฮะ
狙いはママか。そうはさせない。
มา อือเจิดเท้าธนีเอา เปรอสเปโล ปิดกั้นทางไปสู่บิ๊กมัมด้วยพลังวิเศษ
道を
สงสัยต้องอ้อมครับงานนี้ จากที่
せねばならん。
จะเป็นเรื่องง่ายๆ แล้วแท้ๆ อืมโดนไปซะ โอ้โห ลูฟี่นี่มันเล่นมันจริงๆเลยฮะ แกตริงโด
これは完全に謀反と取っていいんだな。
อืม อืม อืม
ぜひそう受け取ってもらう。麦わらの一味にわしは入りたい。
อืม ฮ่า เออ อือหือ
ビッグマム海賊団をやめさせてもらう。
มันไม่ไหวครับมันไม่ไหวครับสำหรับลูฟี่ หนึ่ง สอง สาม สี่
世話になりやした。
โอ้โห อือโอ้โห มันคอมโบได้เยอะอะลูฟี่อะ
死んで我らの血肉となれ。
โห ต่อยเฉยๆก็ได้ เพราะว่าต่อยเฉยๆมันก็แรง มันมีหมัดเพลิงในดอกสุดท้าย
ビッグマム。
อืม โอ้โห
このままじゃあいつら。
อย่าเอาใครมาสู้เลยอย่างเงี้ย มันตายทุกคนนะ กวาดเป็นแผงเลยครับ โอ้โห
サン、あいつ何やってんだ。
อืมเท้าวิเศษ แบมโอ้โหชอบมาก มีทหารปรากฏตัวกันเหรอ อืมมาก็ตายฟรีๆนะ อืม โดนซะ โดน อือเดี๋ยวนะคาตาคุริกันเหรอ มามาเจอร่างทองหน่อย
諦めろ。これ以上先へは行かせない。
นี่มาเล็งดีๆเล็งดีๆโดนท่านี้ซะโกโมโกมุโน
私たちには大事な目的が。
อือ
今は戦っている場合じゃありません。
กระทืบ โอ้โห เฮ้ยมันมีโดนัทโผล่ขึ้นมาวะ
ろくな未来は待っていない。それでも俺に挑むの。
มานี่ดิ
無駄だ。
มานี่ดิมานี่ดิ หมุนติ้วกับผิวเขา
カタクリは厄介な能力の持ち。
โอ้เป็นท่าที่ผมไม่ชอบมากที่สุดเลยผมว่า
追いつかれんよう急いで進むぞ。
อืมแต่พอจะสู้ได้หน่อยเว้ย กระทืบหน่อย โอ้โห
どこへ行くつもりだ、ペロリン。
ตัวไหนก็ตายหมดอะบอกเลย เปโรลินเหรอเปโรลินเหรอมานี่ลอยอยู่กลางอากาศแล้วก็โดนซะ
初めからお前に勝ち目はない。
โอ้โหโกมุโน อือโดนไหมเนี่ย เอ้า เดี๋ยวนะ มันกระโดดไปตรงนั้นได้ยังไง ทั้งทั้งที่เมื่อกี้มันยังสู้กับเราอยู่เลย มานี่มานี่มานี่เคลียร์ quest เคลียร์ quest เคลียร์เคลียร์ทุยเคลียร์ ลุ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  โอเคโอเคโอเคแป๊บนึง ผมว่าผมต้องไปตรงนี้ก่อนว่ะ ฮิว โอ้โหคาตาคุริมันมัน regen มัน regen มัน regen พลังงานมันได้เลือดมันเท่าเดิมเลยค้างอยู่ตรงนั้นก็โดนไปซะ
死んでも死に
มา อือ
すまんな。
กระทืบ หลบได้โฟ้ย
かたじけない。
ออกมานี่ดิ จินเบออกไป ไหนจะตายแล้วจินเบ
このままじゃ
เอามาทำไมไม่หิววะ
わしは死んでも死に。
มานี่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 เดี๋ยวจินเบตายต้องรีบต้องรีบต้องรีบช่วย กระทืบ สะบักสะบอมแล้ว สะบักสะบอมแล้ว เฮ้ย อ๋อ
私が止めてみせよう。
อะไรวะเนี่ย ทำไม มันแมปมันงงไปหมดเลย อืม โอเคครับต้อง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 ไปต้องไปข้างล่างแล้ววะ โอ้โหอะไรวะ
みんなで行けば敵が集まってしまいます。そちらは任せていいでしょうか。
ศัตรูมันเยอะเกินไปอะ ไหนวะเนี่ย นี่ไงเปลอส
あいつらの狙いはママだ。
มานี่คู่ต่อสู้ที่ถูกต้องมันต้องคนนี้มา คาตาคุริมาอีกแล้วโอ้โห
もう絶対助からん。
ไม่แข่งจริงก็ตายอะรุ่นเนี้ย
体も飴でガチガチだ。
เอา อัศนี
大変だ、助けねえと。
นี่ไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่ ไปไปนึงไปนึงโอ้โหร่างทองมาเลยปะ ตายไปแล้ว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  ตรงไหนอีก เฮ้ยประตูเปิดแล้วเว้ยเข้าข้างในได้แล้ว ว่าแต่ไอไอไอคาตาคุริมันอยู่ไหนวะ
飴の壁が溶けた。これで進めるぞ。
มา เราลุยบิ๊กมัมเลยฮะ ขอกระทืบหน่อยบิ๊กมัมเฮ้ย
麦わ
เจ้าหมวกฟาง
ジン
จินเบ
ベ死
ตายซะเถอะ เฮ้ย นี่มันรูปที่ตกลงกันไว้นี่
あ？
เฮ้อ ถูกไปแล้วครับ เฮ้ย ผิดแผนบุ๊กไปก่อนครับเจ้านั้นเป็นใคร ดันไปพังรูปถ่ายของมาเธอร์คาเมลซะได้ โมโหแล้ว เฮ้ย สวยแล้ว
ビッグマムが割れた写真を確認した。
บิ๊กมัม เข้าไปดูภาพที่แตกแล้ว
あとは叫んで規制を上げりゃ。
เหลือแค่รอให้ร้องลั่นออกมาเท่านั้น อาจจะใกล้จังหวะแล้วครับ
それが誰だか
รูปนั้นเป็นใคร
分かっている。
รู้หรือเปล่า
なぜ規制を発しないんでしょうか。
ทำไม ไม่ร้องลั่นออกมาล่ะครับ
もしかして。
หรือว่า
ウェディングケーキ、
เค้กแต่งงานเจ้ากลุ่มหมวกฟาง
麦わらの一味、
รูปถ่ายของมาเธอร์
マザーの
คุณลูฟี่ ตอนนี้บิ๊กมัมกำลังสับสนว่าควรกดเรื่องอะไรดีครับ อ้าว เอาภาพที่แตกให้ดูอีกครั้งเถอะครับ <laughs> ย้ำอ่ะย้ำภาพเฮ้ย โอ้โหไอ้นี่มันนั้นอ่านอ่านอ่านเจอพอดีอ่านจังหวะได้ ให้ดูรูปกรี๊ดไหมกรี๊ดสิ มาเถอะ มาม่า กรี๊ดมันออกมา กรี๊ด โอ้โหลุ้นจัด นี่ไงครับกรี๊ดแล้วฮะ โหพลังงานแรงมาก
よし、
เอาละ
あばよ。
ลาแล้วนะ
ビッグマム。
บิ๊กมัม ฟึบ
麦わらの一味を
เจ้ากลุ่มหมวกฟาง
許さ
ยกโทษให้ไม่ได้เฮ้ย
作戦は
แผนการ
失敗だ。
ล้มเหลวแล้วโอ้โหวิ่งก่อนเลยนะไอ้เบส
すげえ悲鳴だな。
全員退散だ。
เอาแล้วยังไงต่อวะเนี่ย
ここは敵が多すぎる。おのおの会場から離れろ。
แล้วยังไงต่อวะเนี่ยบิ๊กมัมตีได้ไหม โอ้โห มันคือแผนการหนีแล้วครับตอนนี้
やはり裏切ベチ。
เปลี่ยนเงื่อนไขการชนะ มันคืออะไรวะคือหนีใช่ไหม
このままで済むと思うな。
คือต้องหนีใช่ไหมสรุป ใช่แล้วครับทุกคนมันคือการเปลี่ยนแผนเพื่อจะ
勝てない勝負に何の意味がある。無駄だ。
ต้องหนีให้ได้ครับ โอ้โหไอคาตาคุริก็ดันมาเก่งซะงั้นตอนนี้
ここまで来ればひとまず安全か。ビッグファーザー
โอเค
ホラグレーセ。
บิ๊กฟาเธอร์ โอ้โหแล้วดู map ตัวแดงเต็มเลย
全員この中へ入れ。どうにかここまで逃げてこい。
ประเด็นคือไอ้นี่มันฆ่าได้หรือเปล่าไอ้เบสอะเฮ้ยไอ้เนี่ยคาตาคุริอะ
ゾエが呼び込んでいるのは手を捨てろか。奴を倒さねえ限り邪魔は増える一方だな。
ผมว่าเราไม่ควรจะอยู่ที่นี่แล้วตอนนี้ ผมว่าเราควรหนีว่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ประตูทางนี้ออกได้ปะ มันต้องไปช่วยพันธมิตรแล้วจังหวะนี้ โอ้โหใครเป็นใครวะเนี่ย มานี่ให้มันตายหน่อย ประเด็นคือของกล่องได้ไหมไม่มีเลือด
ママに歯向かったものを逃がすわけには。
โอ้โหผมว่าภารกิจนี้ challenge เกินไปครับ
麦わらたちを捕らえろ。ここは一旦引くしかねえか。
ภารกิจภารกิจ challenge เกินไป
やったか。これで敵が増えることもねえ。
ขอเลือดได้ไหมอ่ะ โอ้โหท่านผู้ชม ผมว่ามันช้าได้เงินไปครับจังหวะนี้ นั่นเลือดใช่ไหม โอเคเลือดครับ โอ้โห คือผมต้องเงียบเลยผมต้องตั้งสมาธิเล่นเลยอะมันโอ้โห มันตัวมันเยอะเกินไปแล้วเลือดมันไม่ให้เลยอะด่านเนี้ย ด่านอื่นนี่พอไม่ใช้เลือดนี่มันให้จังนะครับด่านนี้มันไม่ให้อะไรเลยฮะ มา เริ่มเข้าที่แล้ว เริ่มเข้าที่แล้ว แล้วตรงไหนอีกวะเนี่ย แล้วใครอยู่ตรงตรงข้างในวะ
一度引いた方が良さそうだ。
อืม โอเคก็เคลียร์เคลียร์แล้วเนี่ย
あそこから逃げるつもりか。塞いでやる。
ต้องเจอกับคาตาคุริป่ะ
カタクリが動いたぞ。さては撤退地点を持ちに帰る気か。
ปึ๊บโอเค โอ้โหสองพันตัวแล้วอะ
さっさと引くぞ。
โอเคบุ๊กถึงจุดหมาย ถึงจุดหมายหลายคนละ
はい、脱出です。他の皆さんはご無事でしょうか。
โอเค อันนี้คือสำเร็จใช่ไหมเนี่ย โอ้ยชนะเว้ย โอ้โหท้าทายเกินไปแล้วภารกิจนี้
よし、これで全員入ったな。
เอาละ เข้ากันไปครบทุกคนแล้วใช่ไหม เฮ้ย เกือบไม่รอด โอ้โหได้ S เวลาผ่านได้ A ครับ อันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเรียกได้ว่าสุดมันกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับใครที่ชอบ part นี้ครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผม ลงคลิปกันทุกวันเสาร์กันเลยนะฮะสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม See you again ครับ